สีเขียววาบเลย เห็นมันเขียวอ่ะ พี่เล็กมาใกล้ๆรถคนลูก ย่าเขียวอ่ะ
พาพาต้องเกาะห่วงยางไว้นะลูก อย่าปล่อยนะคะ มาไหว้มาหาแม่
น้าตีนะ
เอาขาจี้
เออแหละ
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ถ้าแขนไม่หลุดมันก็ไม่หล่นหรอกดีหน้าก็แหละตัวร้อยเหรอ
อะไรก็
ที่สุดเลยสีเขียวว่า
ค่ะเดี๋ยวก็หล่นลงไปในห่วงยางเกาะห่วงยางไว้ดีๆแขนน่ะเออ โอ้โหถีบถีบขา มีถีบขาออกไป หมุนให้หน่อยหมุนให้ดูหน่อยพ่อพันหมุนให้ดูรอบ ว้า โอ้โห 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 พอแล้วลูกพอแล้วลูกเดี๋ยวหลุดแขน อ่ามาถีบถีบให้ดูหน่อย โอ้โห
ไปเข้าไปไปเข้าไปตรงนี้
โอ้โหโอ้โห ตีตีขาลูกตีขามาหาพี่คำแก้ว ตีไปข้างหลังพาเพลินตีขาไปข้างหลังโอ้ย โอ้ยพอแล้วลูกเดี๋ยวหล่นน่ะ เสียวหล่นแล้วกันลูกเอ้ย หาอยู่ข้างล่างเหรอ
เอาขาไปข้างหลังลูกขาไปข้างหลังลูก ตีมา